สวัสดีต๋อนเจ๊าๆ นะครับ วันนี้เฮาอยู่ตี้อำเภอเวียงสาแหมแล้วนะครับ เป๋นช่วงเวลาต๋อนเจ๊าๆ นะครับ นี่เฮาอยู่ตี้หน้าวัดบุญยืนนะครับ หรือหน้าเทศบาลอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ ต๋อนเจ๊าๆ นี่ก็จะเป๋นอารมณ์ประมาณหมอกลงหนักอยู่นะฮะ เดี๋ยวเฮาไปซื้อหมูปิ้งตี้กาดเจ๊าเวียงสา แล้วเฮาจะเดินไปแอ่วตลาดกั๋นนะครับ เดินไปเดินมานี่เฮาได้กิ๋นหมูปิ้งต๋อนเจ๊าๆ นะครับ ไม้ละ 5 บาท
เออ เป๋นหยัง เป๋นหยัง จิ้มเลย
ฮ้อน สำหรับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะฮะ นี่ไม้ละ 5 บาทนะครับ เปิ้นหื้อจิ้มไม้นึ่งจะกี่ลำนะครับ ถ้าใผมาแอ่วอำเภอเวียงสานะครับ แวะซื้อได้นะครับ รสชาติหอมแล้วก็หมูมันก็นุ่มตวยนะฮะ ย่างมากำเดียวก็เถิงตลาดนะครับ เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วฮะ เฮาอยู่หน้าร้านข้าวมันนะครับ นี่ข้าวมันหน้าสังขยานะครับ ห่อละ 10 บาทนะครับ ห่อใหญ่เหมือนกั๋นนะฮะ ห่อ 10 บาทนะครับ นอกจากข้าวมันแล้วฮะ ก็ยังมีร้านโจ๊กตวยนะครับ นี่ร้านโจ๊กของเปิ้นนี่ก็จะเป๋นโจ๊กตี้กิ๋นต๋อนเจ๊าๆ นะครับ ดูฮ้อนนะฮะ ตี้สำคัญเปิ้นบอกว่าเปิ้นเป๋น FC เฮาตวย เฮาไปผ่อตังในดีกว่านะครับ ว่าเปิ้นมีหยังพ่องนะครับ อันนี้ป๋าตี้ไหนนี่
ป๋าน้ำน่านค่ะ
ป๋าน้ำน่าน
จ้า
มากาดต๋อนเจ๊าๆ นะครับ ใผอยากกิ๋นผักสดๆ นะครับ นี่ยกตั๋วอย่างเช่นว่า คุณป้าเปิ้นเนี่ย ชุดผักแก๋งแคนะครับ นี่คือตาย
จ้า
มัด 10 บาท
ผักมะไฮขี้นก
ยอดมะไฮขี้นก เอาลวกกับน้ำพริกน้ำปู อันนี้เมิน
มะกะบก
หรือภาษาไทยเปิ้นฮ้องกะบกนะครับ มะกอกแห้งแล้วก็เห็ดหูหนูแห้งนะครับ น้ำแก้ว
มะปีน
มะปีนก็หมายความว่ามะตูม
มะตูม
ตรงนี้นะ จะเป๋นบริเวณตี้ขายของตี้เขาเรียกว่าของเมืองแต๊ๆ นะครับ โดยเฉพาะเนี่ยของไม้ไส้เคีย อันนี้ก็เก็บจากสวนนะครับ คือยาว น้อย ผักจี ผักกาดเมียง มีผักจีแค่หน่อยนึ่ง เอาแก๋งใส่ปลาทูเก็มนะครับ มะบวบ <laughs> ผู้เขียวหางดอกหรือผักกาดดอกเอาไว้แก๋งจอผักกาดนะครับ จิ้งจู้ฉ่าย ผักคาวตอง
คาวตอง
เอากิ๋นกับลำบอน กับลาบ เล็บคุด กล้วยเตด กล้วยส้ม กล้วยส้ม นอกจากร้านของคุณป้าแล้วก็จะมีร้านหลายๆ คนนะครับ ที่ขายกับข้าวเมืองนะครับ อันเต้าใดครับ ข้าวเหนียวปิ้งอัน 5 บาท ของหวานเป๋นชุดนะครับ ชุดกี่บาทครับ ชุด 10 บาท นี่ครับ ของหวานแม่นงเยาว์ชุด 10 บาทนะครับ กิ๋นวันนึ่งอิ่มได้เป๋นประมาณ 2 วันปู้นนะครับ มะแขว่นเมืองน่านนะครับ มาแอ่วจังหวัดน่านนี่คือไปลืมซื้อมะแขว่นนะครับ ตี้ตลาดเวียงสานี่นะ มะแขว่นหอม
มากาดเจ๊าตี้นี่รับรองว่าได้กิ๋นผักเมียงๆ แน่นอนนะครับผม นี่ว่าจะเป๋นมะกอกนะครับ ผักเสี้ยว นี่ และก็ผักละนะครับ ถ้าอยากกิ๋นน้ำแก้วแม่ก๊าก็จะโบ๊ะหื้อกิ๋นตวยนะ น้ำแก้วแก่นหลวงขนาดนะครับ นี่แอบถั่วเน่าตวยเน่อ
ผมเดี๋ยวจะซื้อผักกาดจ่อนไปแก๋งจอนะครับ สำหรับเมนูแก๋งจอผักกาดจ่อน เมนูแก๋งผักกาดจ่อน เฮาจะใส่หมูสามจั้นนะครับ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเดินกาดตลาดเวียงสาต๋อนเจ๊าๆ นะครับ มาแวะซื้อข้าวมันป้าน หลังจากเนี้ยนะ เฮาจะไปเยียะจอผักกาดนะครับ ใส่ถั่วเน่า แล้วก็ใส่สามจั้นให้หน่อยนึ่งนะครับ ถ้ามีโอกาสมาแอ่วตลาดเวียงสาเนี่ย ประมาณตี 2 ถึง 8 โมงก็จะวายแล้ว คือใผมาหลังจากนี้ก็คือบ่มีผักไม้ไส้เคียหื้อกิ๋นละ <laughs> โอเค ลากั๋นไปก่อนนะครับ บาย